สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ
11 มีนาจ้า
เช้าวันศุกร์แม่นบ่
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่สดใส วันศุกร์
ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีแต่ความสุขเด้อจ้า พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้ะ มื้อนี้อยากกินห่อหมกหน่อไม้ เลยชวนบ่าวเคนว่าพามาหาแหน่
น้ำ
ไผ่สีสุกหรือไผ่บ้านเด้อจ้ะ นี่ดิ มากะ เจอหน่อเลย จุ่มนี่เขาบ่ได้มานานเลย อุ้ย บ่าวเคนตำสาวติ๊ก สองหน่อจ้ะ พอดีอีกหน่อนึง โอ้ย หน่อบักใหญ่เลย สีชมพูเลย เดี๋ยวให้บ่าวเคนเคลียร์พื้นที่ก่อนจ้ะ เห็นด้วยนี่ เผื่อสิตัดได้ เราต้องเปิดอันนี้ก่อนเนาะ เปิดลงไปจักหน่อยจ้ะ เอาแต่มีดมา บ่ได้เอาเสียมมา
นี่ดิ หน่อเพิ่น
หน่อสวยมากเลย เป็นสีชมพูเลยจ้ะ ควัดลงจักหน่อยเนี่ยบ่าวเคน
จ้า
ยังจิ้มบ่ได้เด้อนี่เด้อ
เคนหาทางควัดทางพี้ หน่อนี่ก็สวยด้วยนี่
เอาจ้ะ เอาสองหน่อนี่พอเลย
หน่อพอดีงามเลย
แม่น เอา
เคลียร์ข้างล่างก่อน
จ้า โอเค ลงไปตัดข้างล่างถนัดกว่า
ถนัดกว่าข้างล่าง
ถอยขึ้นมาอีก มันแข็งโพด บ่าวเคนยับขึ้นมา นั่นแหละ
ติด โอเค ติดตรงนี้พอดีเลย จิ้มชั่ว โอ้ หมอแม่นเลยแท้
<laughs> ถ้ามันแข็งในมือก็ถอยขึ้นมาเด้อ เพราะไผ่อันนี้มันจะได้ช่วงข้างบนพี่
นี่มีดบ่เคียอันนั้นครับ มันอ่อนครับ ปีน
ซื้อมีดใหม่แล้ว ถ้าถึงยามเพิ่น
เปลี่ยนมีดใหม่
โอ้โห หน่อบักใหญ่ โอ้ย หน่อเดียวพอบ่าวเคน นี่จ้ะ หน่อเดียวพอเลย
หน่อใหญ่ขนาด
เอาจักสามสี่ห่อนี่จ้ะ เผื่อเครื่องเผื่อหยัง ผมบัดนี้
หน่อมันบ่ได้น้อยๆ เนาะ
แม่นจ้ะ อันนั้นก็เอาให้มันเป็นสุมเป็นกอต่อไป เห็นยังมีหน่อหนึ่งด้วยจ้ะพี่น้องเลย
มีหน่อหนึ่ง
บัดนี้เราก็จะไปหาใบตองวัตถุดิบต่อไปจ้า เอาหน่อเดียวนี่แหละพอแล้ว เจอใบตองแล้ว ใบตองป่า กล้วยป่า พี่น้องคนไทยเอิ้นกล้วยเถื่อน ตัดเลยจ้า เอานั่นแหละ เอาสามก้านนั่นแหละบ่าวเคน สวยมาก เอาขึ้นมาเลาะ โอ้
โอ้โห สามใบเหลือเฟือเลย โกตาได้นี่
เลาะเลย ต้องเอาไปตากแดดอีก เพื่อให้ใบตองสลดจักหน่อย เพราะว่าใบตองสดเวลาห่อใบมันแตก มันจะห่อยาก เล่นก้านกล้วยบ่บัดนี้ มาก้านกล้วยบ่
กล้วยแบบ รับรับ
อ่ะ ได้ใบตองแล้วจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเมนูกันเนาะจ้า ทางกลับก็เจอต้นบักเดื่อ หรือหมากโป๊ะ พอดีกินเลยจ้ะ ก็เลย
อุ้ย
สอยเอา เอามากินกับป่นกับแจ่ว
พอดีเลย
เอาจักสองสามเป้านี่บ่าวเคนนี่ นี่จ้ะ ดกดก พี่น้องเห็นนำบ่
เป่าอ่อนๆ เท่านี้เนาะก็จะอ่อนอยู่
ลงมาแล้ว ดกดกจ้ะผู้ เป็นช่อ เป็นช่ออยู่
โอ้โห จั่ว
<laughs> บ่แม่น ฮึบ
โอ้ ต้นจันหอม งามงามต้นนี้
เบิ่งใกล้ๆ ดู
หมากโพะ
นี่จ้ะ หน้าตา
กินเป็นผักแซ่บเด้อ หมากเดื่อชนิดนี้ มัน
บ่าวเคนกัดให้เบิ่งดู จักหน่วยดู
จักหน่วย
ว้า ต้นจันหอมเนาะ งามอีหลีจ้ะ
งามอีหลี แกะทั้งมือเลย
ดี ข้างในก็จะเป็น โอ้ พอดีกินอีหลี
พอดีกิน พอดีกิน พอดีแซ่บ สีชมพูแบบนี้
แม่นจ้ะ
กรอบ มัน
ได้ผักแล้ว ไป กลับบ้านอีหลีจ้ะบัดนี้ <laughs> เห็นหยังข้างทางกินได้แวะตลอดเลย
กลับมาถึงบ้านแล้ว จะทำการปอกหน่อไม้ หน่อเดียว
เวลาสับมันได้หลายจ้ะ
เผื่อเครื่องของเราอีกเนาะ
แม่น เฮ็ดหลายก็กินบ่เบิด เอามาสองหน่อกะ เอาเท่าที่เรากินพอ
ไผ่บ้านได้เนาะ แบบนี้
ไผ่บ้าน
ไผ่บ้าน
หรือไผ่สีสุก บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นไผ่สีสุกจ้ะ
แซ่บเด้อ ไผ่บ้านนี่ก็ได้ แต่มันมีหนาม
<laughs> มันแซ่บหน้าแล้งบ่เคน ถ้าหน้าฝนคนก็บ่นิยมกินดอกไผ่อันนี้ เพิ่นสินิยมเอาไว้ทำข้าวหลาม หรือเอาไว้ทำตอก ตอกจักจ้ะ แล้วเราก็มาแต่งตรงที่แก่ออก แล้วนำไปล้าง แล้วก็มาสับ เอาไปต้ม เพราะว่าไผ่ชนิดนี้จะมีรสชาติขม ขมจักแฮงหน่อยจักหน่อย ต้องต้มนานหน่อยจักหน่อย สาวติ๊กเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องมาสับจ้า สับจ้ะบัดนี้ สับเหมือนสับมะฮุ่งเลยเด้อจ้ะ สับแล้วก็ฝาน แน่นเด้อหน่อนี่ สับแล้วได้บักหลายนึง เช้านี้พี่น้องได้หยังกินกันแหละเนาะ ก็ยังบ่มีหยังมาเด้อ มาเอาหมกหน่อไม้นำสาวติ๊กเด้อ เอาไปตุ้ยคำเข่าคักๆ ข้าวฮ้อนๆ นะพี่น้องนะ อ่ะ เดี๋ยวให้สาวติ๊กสับแล้วก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเอ็ดเนาะจ้ะ สับแล้วสาวติ๊กจะเอาไปต้มประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะ เพราะไผ่มันชนิดนี้มันจะมีรสชาติขมแฮงจักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ เครื่องที่เราจะ วัตถุดิบต่างๆที่เราจะเอามาเอ็ดหมกหน่อไม้เด้อจ้ะ ก็จะมีข้าวเบือ หอมแดง ใบยะนาง สาวติ๊กใส่หมูสับเด้อจ้ะ พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้ สาวติ๊กจะหมกใส่ใบชะพู เอ้ย ใบชะอม หรือผักเน่าบ้านสาวติ๊กจ้ะ สาวติ๊กจะเอาเครื่องต่างๆนี่ไปตำก่อนเด้อจ้ะ ใบยะนางสาวติ๊กก็ใส่ตำเอาเด้อจ้ะ สาวติ๊กสิบ่ได้คั้นเอาน้ำ เดี๋ยวสาวติ๊กขอตัวตำเครื่องต่างๆก่อนจ้า เครื่องเราตำแหลกเรียบร้อยเลย แล้วก็เอาหน่อไม้มาตำใส่กันจ้าแบบนี้ หน่อไม้ต้มจืด ปรุงเครื่องเลยจ้ะ น้ำปลาร้า ผงชูรส แล้วก็หมูสับ ตำจ้ะบัดนี้ ตำผสมกัน
คลุกเคล้าเครื่องทุกอย่างเข้ากันแล้วพี่น้อง นี่ดิ หน่อไม้ของเราใส่หมูสับ ใส่เครื่องต่างๆ มาทีนี้เราก็สิเอามาห่อ ห่อใส่ใบตอง
เอาชะอมวางไว้ข้างบน
มันย้อนแสงเนาะ มันมืดๆ มันเลยเบิ่งอึมครึม
<laughs> เอาแบบนี้เลย ทำกินเด้อจ้ะ อาจจะบ่ได้งาม
เปลี่ยนเมนูบ้าง เราแกงบ่อยแล้ว
แกงบ่อย
ทำหมก
ก็ได้แล้วหนึ่งห่อ เฮ็ดห่อใหญ่ๆเลย
<laughs>
ใบตองเราเยอะ
หน่อเดียวได้นี่พี่น้อง เพื่อใส่เครื่องใส่หยัง
ครึ่งครก
ได้หลายหมกอยู่ สามสี่หมกใหญ่ไปแล้วเนาะ สาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ สาวติ๊กจะทำสี่หมกใหญ่ๆ
ใส่ผักชะอมก็แซ่บ หรือว่าใส่ผักตู่เนาะ
ผักอีตู่
ถ้ามีผักอีตู่ก็แซ่บ
หรือหอมแย่ก็ได้จ้ะ หรือผักอีแยะ บ้านสาวติ๊ก
กลิ่นเพิ่นก็จะแตกต่างกันไปเนาะ อยู่ที่ผักที่เราใส่ เอาง่ายๆ
ง่ายๆถ้าเราทำอยากให้สวยงามเราก็เอากรรไกรมาแต่งตรงนี้จ้ะก็สวยงามแล้ว
ตัดแต่ง
แต่นี้เราทำกินเนาะ เดี๋ยว ใส่ซึ่ง
หมกใหญ่อยู่เด้อ
ลองบนลองล่างกะบ่มีผลด้วยจ้ะเพราะว่ากลิ่นมัน คลุ้งเข้าไปในห่ออยู่แล้ว
คือเก่าเนาะ เจ้า ใส่ลูกโดดโพมแบบนี้
นี่
แต่มักจะจวด เราต้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆเมนู
อยากกินอย่างก็ใส่ตามที่เราชอบเลยจ้ะกับข้าว บ่มีสูตรตายตัวจ้ะมักหยังก็ใส่ป้าย พี่น้องหลายคนอาจจะ เพิ่มเห็ดลงไปก็แห้งแซ่บจ้ะ โอ้คือคนห่อเลยอิตาปุ
หน่อ <laughs> หน่อนี้เขาได้มุกอีกหน่อนึงเดี๋ยวหาเมนูก่อน ค่อยพาพี่น้องไปเอาอีก หรือว่าพี่น้องอยากเมนูอย่าง แนะนำเข้ามาเด้อ อีกหน่อนึง
<laughs> หน่อเขากระหน่อบักใหญ่
อยากเมนูฮั่นอยากเมนูนี้สติ๊ก เดี๋ยว เราค่อยไปเอามาเนาะ
จ้า
แต่วันนี้เรากินมกหน่อไม้ก่อน ให้สติ๊กห่อให้เรียบร้อยเนาะเอาไปนึ่ง4ห่อใหญ่ๆเอาไปนึ่ง
เดี๋ยวมาเบิ่งทีตอนสุกเนาะจ้ะพาพี่น้องกินแซ่บๆ
เรียบร้อยไปเอาไปนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมกหน่อไม้ของเรา
สติ๊กเอากรรไกรแต่งจ้ะเพราะว่ามันปิดฝาหม้อบ่ได้ มาเอายกออกจาก ห่อ ร้อนๆเลย
ครับปลาพร้อมปลาที่เราหามา
ปลาเด็ดเดียว
ตากแดดทอด
ห่อบักใหญ่
น่ากินขนาดเลย หอม
อุ้ยกลิ่น
หอม
หอมมาก
ร้อน
ทำเข้า คุย โอ้ย ควันขโมงโฉงเฉง
มันฮ้อนเลยเด้อสติ๊ก
มามาพี่น้อง
<laughs> แซ่บ แซ่บแน่นอน
สองนิ้วเลย
เราก็ไม่ได้กินหลายมื้อแล้วได้เนาะหมกหน่อไม้เนาะ
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนละ
ทอดปลา
ปลากรอบๆ
กำลังดี
เราได้มากินบ่หมดเราก็ตากแดดไว้บัดยามเราก็เอามาทอดโอ้
นัว สองแดด
เป็นเมนูแซ่บๆหามา หน่อไม้ก็คือว่าแล้วเนาะอีกหน่อนึงวันนี้เรากินหมกให้ หายอยากก่อน
แซ่บ
เทปเดนานๆกินที หน่อเดียวคุ้มค่า
นัวคัก
หน่อเดียวคุ้มค่า
กับข้าว บ่ได้ซื้อ
ง่ายๆพี่น้องครับช่วงนี้ ยุคประหยัด ยุค
<laughs> ยุคข้าวยากหมากแพง
<laughs>
แพงอีหลี
พอได้
น้ำมันสิ2 ลิตร100แล้วมอไซค์ได้40กว่าบาทเลยอยู่ภาคใต้ตอนนี้42เนาะเพราะว่าราคาน้ำมันแต่ละพื้นที่มันบ่เท่ากันจ้ะ
เล็ก แม่น ครับ นี่คือกัน
ส่วน รถ B7 หัน31เกือบ32เลยเนาะบ่แม่น32แล้วบ่ขึ้นมื้อนี้
ขึ้นคู่มือน้ำมัน ประหยัดประหยัดพี่น้อง หายังได้กะนี่แหละ พอได้ช่วยประหยัดไปอีกแรงหนึ่งเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้าโอ้ยได้ดีเลยแหละจ้ะ
นี่ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วครับ กับเมนูหมกหน่อไม้กับทอดปลากรอบๆของเรา เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า